ยมาแล้วครับผมโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห พี่น้องเอ้ยน่าจะโดนนะครับน่าจะโดนนะครับ ปึ๊บปึ๊บโดนจริงๆรุดแล้วครับผม แอดแทรดชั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 ดโอ้ เอาเข้าไป เออ มานี่ก่อนมานี่มานี่มานี่ ครับพี่น้องสวัสดียามเช้าครับ
นี่
กับฝรั่งวัน
สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะพานักเรียนมาหว่านแหครับ เพราะเราหว่านแหในโรงเรียนครับ
เอามาสอนหวานแหเลยเนี่ย
นะวันนี้อยู่ที่โรงเรียนภัทรบพิตรนะครับอยู่ในตัวเมืองบุรีรัมย์พี่น้องข้างสนามบอลนะครับวันนี้พบกับพี่ไทยแหเอ็นบัวใหญ่นะครับ
แหเอ็นบัวใหญ่ครับผม
เมื่อวานไปสร้างวีรกรรมอะไรมา
เอ่อ ที่จังหวัดตากครับ ได้หนึ่งตัวร้อยสามสิบแปดโล
โอ้ยแหตัวเองเลยใช่ไหม
แหตัวเองเลยครับ
โอ้ยพี่น้องเสียดายผมไม่ได้ไปนะครับโอ้ไม่งั้นนะเออได้ไปโชว์ผลงานแหโอ้ยก็
สุดยอดเลยอะถ้าไปโอ้โหเลี้ยง
พี่ใช้ใช้แหกี่เซน
ใช้เอ็นเกลียวสิบสองเซนครับ
อืมกี่ศอก
สิบเอ็ดศอกคืบ
โอ้โหอ่า
กินความหมานครับอยู่อยู่ที่คืบ
เฮ้ยลา ร้อยเท่าไหร่นะร้อย
ร้อยสามสิบแปดโล
โอ้โหเจ้าของเองอ่าเจ้าของทดสอบแหเองครับผม
แต่แต่ลูกแหร่วงใช่ไหม แต่ว่าแหแหไม่ขาดครับแต่ว่าลูกแหระเบิดหมดครับ
โอ้โห
ทางอ้อมแหเลยโหใหญ่มาก
อ่า
สุดยอดจริงครับหนองเนี่ย
ครับผมนี่ก็เดี๋ยวรอติดตามพี่น้องวันนี้พี่ไทยจะมีผลงานอะไรโชว์หรือเปล่านะครับผมเนาะลงอยู่เนาะพี่ลงอยู่ใช่ไหม
ครับ เอ่อวันนี้ให้
พี่ส่งตัวแทน
ให้ตัวแทนให้ดาบเชิดลงแทนครับ
อืมโอเค
เพราะว่าพื้นที่พื้นที่หนองไม่พอ
ครับผมอ่าเดี๋ยวเราติดตามกันพี่น้อง
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
เอาละครับพี่น้องเริ่มเตรียมตัวกันแล้วครับซื้อเสื้อซื้ออะไรกันเรียบร้อย บัตรวันนี้อยู่ที่หกร้อยบาทนะครับผม หกร้อยบาทสวัสดีครับผมเออวันนี้เป็นทีมงานช่างคมนะครับนี่ช่างคม เอ็ม ซี พี่น้องนี่ครับ อันนี้ให้ดูบรรยากาศก่อนพี่น้อง แต่ว่าผมน่าจะเลาะเลาะไปอยู่โซนนู้นครับมันลาดลึกไปทางนู้น เพื่อปลาใหญ่จะอยู่โซนนู้นครับ รางวัลก็มีห้าร้อย สามร้อย สองร้อยครับผมรางวัลปลาใหญ่พี่น้อง อ่าวันนี้วันนี้โอ้ยมีคนรู้จักเยอะมากครับเดินคุยกันรอบน้องวันนี้มาแต่เช้าเดินคุยไปงั้นแหละ ทักทายกันคุยกันจน นะครับปากแห้งหมดแล้วพี่น้องคอแห้งครับ <laughs> เอาเดี๋ยวรอลุ้นกันพี่น้อง น้ำบานเลยโอ้ย ใกล้ๆตรงนี้เองอ่ะ โอ้โอ้โอ้ ตัวใหญ่ขึ้นแล้วเมื่อกี้นะเออ ยังยังยังเออนี่เดี๋ยวเออลงก่อนเลยช่วยผมอีก ได้ยินแต่เออเออใส่ก่อนเลยลำบากผมเลยดิ เอาอยู่เนาะเอาแถวนี้แหละก่อนเอา เดี๋ยวรอ เดี๋ยวปลามันจะมาตามกล้องนะมันจะมาทางนี้แหละ
ทางเนี้ยทางเนี้ยขึ้นหลายตัว
ตรงไหนครับ
นี่แหละโซนเนี่ย
ตัวนี้ขึ้นหลายตัวใช่ไหมเอออย่างอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เอา รอลุ้นครับรอลุ้นสักครู่สักครู่พี่น้องโอ้ยบรรยากาศข้างฝั่งเด้อเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับผมบรรยากาศได้ <laughs> ดอกกองเชียร์เด้อขอบคุณครับกองเชียร์ดีนั่งทานข้าวรอเลยนะ ลูกทั้งหลานเอาวันหยุดด้วยพี่น้องวันอาทิตย์นะครับวันหยุดพักผ่อน อ่าก็มาพักผ่อนข้างสนามบอลเอ้ยสนามไอ้ สนามแข่งปลานี่แหละครับสนามวานแห ก็จะมีด้านหลังผมนี่ก็จะเป็นสนามฟุตบอลเนาะโรงเรียนสนามฟุตบอลสนามช้าง
ห้าร้อยนะครับงานนี้
ครับผม
ใครเข้าเส้นชัยก่อนห้าร้อยครับ
<laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้บัตรหกร้อยเนาะลดลดมาหกร้อยเนาะ ครับแต่ได้เจ็ดร้อยพี่น้อง นะครับผม ทีมงานช่างคมนะครับวันนี้ช่างคมพี่น้อง โอ้พร้อมแล้วไปเลย ไปแล้วพี่น้องไปแล้วครับผม อ่า รอลุ้นครับอ่าตีแหนเตะพื้นไปแล้วเตะน้ำเตะอะไรไปแล้วพี่น้อง ปลาใหญ่บอลแนวนี้จะโดนกันไหม นี่ครับผมอยู่ข้างๆทางเลยครับ นี่ครับ รถวิ่งฟู่ฟ้าฟู่ฟ้า พากันตื่นตาตื่นใจเลี้ยวซ้ายอะไรเนาะอะไรฮะฮะฮะโอ้มีคนชี้แล้วมีคนชี้เอาน้องเออเอาลมแรงนิดนึงนะครับวันนี้ลมแรง อ่าพี่น้อง เอาละครับเอาละครับนั่งรอแล้วครับโอ้ไก่โดนตัวใหญ่อยู่นู่นอ่ะโอ้โหพี่น้อง เอาแล้วครับโซนนู้นครับน่าจะเป็นบึกหรือสวายไม่รู้ครับ เอาใกล้ๆตรงนี้แหละพี่น้อง เอาใกล้ๆตรงนี้นะครับทำไมคือเงียบโอ้โหโอ้โหใครตรงนั้นใคร น้ำบานหรือใคร เอาตรงนี้แหละพี่น้องเอา เออเปิดโอ้โห เอาละครับ พี่น้องดีนะครับดีนะครับมัดมัดเรือไว้ดีเอาเอาเอาโอ้ยมาแล้วครับผมโอ้โห ไอ้ยายยายโอ้ดังปรืดดังปรืดแล้วโอ้โหเรียบร้อย เอาเอาเอาน้องนี่ปลาไม้ปลานิ่นปลาเนื้อแข็งก็ได้ครับปลาเนื้ออ่อน เออ เอาแล้วครับเอา ครับ มีไอเฮมีไอมันอยู่ตรงหน้าเลยอ๋อ โอ้โหนั่นแหละครับผู้โชคดีของเรา นะครับต้นไม้หนึ่งต้น <laughs> เบอร์เก้าครับเก้าไหนโอ้ เอาเอาเออเออ โอ้นึกว่าใครจำได้แล้วพี่น้อง คนนี้เลยอาที่จะกินปลานิลให้ดูอ่ะโอ้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาเอา โอ้ ไหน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 ตรงไหน ตรงไหน เอาโอ้เอาละครับสองสองตัวพร้อมกันเลยพี่น้อง สองตัวพร้อมกันเบิดนู่นนู่นนู่น อ้าวอ้าว วันนี้บ่อโรงเรียนนะครับจะมี จะมีโต๊ะมีเก้าอี้หรือเปล่าเอาละครับเอาละครับแหสีฟ้าแหสีฟ้า มีลากแล้วครับมีลากพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บเอาข้างหลังก็โดนลากเรือไปแล้วครับ ดันเรือไปแล้วครับโอ้โหดันเรือไปแล้วครับ โอ้ข้างหลังก็ดึงอยู่อ้าวใครเนาะข้างหลังเอาหมูหรือเปล่าโอ้โหขึ้นแล้วครับผม <laughs> น่าจะเป็นเอาหมูครับทางนู้น เอาเอาเอาเดี๋ยวเลาะไปใกล้ๆฝั่งนู้นพี่น้อง แล้วครับดู ขึ้นอีกแล้วครับดูโอ้โหพี่น้อง ปลาก็หลายไม้ก็หลายครับเอา เอาพี่น้องนี่ฝั่งลงแล้วลงมุดไม้แล้วครับผม โอ้ตรงนั้นไม้คู่กันเลยครับโอ้โห <laughs> ปลาเดือแข็งครับ ตัวยาวๆ เอาเอา เอาได้ลุ้นได้สนุกได้มันครับโอ้โหครับ โอ้โหได้ต้นอะไรครับผม <laughs> ได้ต้นอะไรครับนี่พี่น้องโอ้ โอ้หมานสุดแล้วจะปลดยังไง เอาครับ อันนี้รางวัลหมายใหญ่นะครับผม เอาอีกแล้วไหนตรงไหนตรงไหน ฮะ เอาตรงไหนเห็นนี่หรือเปล่าเห็นนี่หรือเปล่า เอาเห็นนี่หรือเปล่าครับ โอ้อะไรอะไร โอ้โหเอาละครับผมพี่น้อง ใช่เลยครับ ปึ๊บปึ๊บมาแล้วครับมาครับซูมเข้าไปซูมเข้าไป ซูมเข้าไปซูมเข้าไป ซูมซูมเอาละครับอ๋อหายใจไม่ทั่วท้องแล้วครับเออ เอาละครับอยู่อยู่หรือจะไปหรือจะยังไงโอ้เออกองเชียร์ เสียงกองเชียร์คือแน่นแท้ แต่ว่าพากองเชียร์มาเยอะครับ เอาละครับเอาละครับพี่น้องเอาละครับเอาละครับไปแล้วครับไปแล้ว เรียบโอ้ยคู่เลยครับผม โอ้ย หวานได้ปลาผัวเมียตัวนี้ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวครับกองเชียร์กองเชียร์ นี่ไงเสียงกองเชียร์ที่แทรกซึมเข้ามาเย่เย่เย่กันอยู่ ต้น <laughs> อ้าวแกบอกไม้ทั้งต้นอ้าวแล้วพี่น้อง อาจจะเป็นต้นไม้ที่นักเรียนเขาโค่นล้มไว้ก็ได้ <laughs> โอ้ย วันนี้จะมีโต๊ะมีเก้าอี้ไหมพี่น้องบ่อโรงเรียนนะครับ <laughs> เอ้ย เอา เราลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ นี่เคยเหลือบ่ นี่เคยเหลือบ่ทางต้นนี่ ดูพี่น้องดูกระทางรางมาแล้ว จบเลยอู้ เอ้ยมาจบอยู่หน้ากล้องเลยนี่ โอ้โหพี่น้องเดี๋ยวผมแปลให้ก่อนแกบอกถูกปลาใหญ่สามสี่ตัวแต่ไม่อยู่ เจอไม้ โอ้ ลำบากนะนี่ต้องพูดไทยฟังไทยแปลเขมรกันดี โอ้ โอ้เอานี่พี่น้อง ของแท้ของแท้เลยครับของแท้ ปลาเนื้อแข็งครับโอ้ยปลารุ่นนี้ต้มไม่ได้ครับต้องเผาอย่างเดียวครับ ไอ้น่าโดนหลายตัวแต่ไม่อยู่ครับพี่น้อง มันอยู่ในในเงาะในไม้นี่แหละ เอาขาดขาด นี่ขาดเหรอ ไหนขาดขนาดไหน โอ้นี่ขาดขนาดนี้เลย <laughs> โอ้ดูโอ้ดูตรงกลางครับเออเอาเอาดอน เอารางวัลไม้ใหญ่ <laughs> เดี๋ยวไปขอรางวัลเนอะผมถ่ายเป็นหลักฐานไว้แล้วนะนะพี่น้องมาตัวหนึ่ง โอ้ <laughs> เอาแพ็คคู่แพ็คคู่เอาครับเอาไม่ห่างกันครับ เอาช่วยกันช่วยกันครับ บอกขาดใหญ่ครับ ขาดใหญ่มาก โอ้ใหญ่จริง <laughs> โอ้ โอ้ปลาขาวกระโดดเลยเมื่อกี้น่ะ จวดดี เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนปลาใหญ่ตัวนี้แหละ แล้วครับพี่น้องเมื่อกี้แกวานเอารังปลาออกครับ <laughs> เมื่อกี้วานเอารังปลาครับปลามันคาบ คาบไม้มาทำรัง ไหนไหนใครใครโดนใครโดน โอ้ยเอาแล้วครับผมโอ้เจอแล้วเจอแล้วดี วานก็ได้ปลานิลใหญ่ครับเมื่อวานก็ได้ปลานิลใหญ่ ก็บอกได้ออกทีวีแล้วเมื่อวานคนนั้นแหละคนนี้แหละเออ อย่าอย่าดูท่าสวยท่าสวยวงสวิงดี มาไอ้ยาไอ้ยา เอาเอาเอาเอ๊บเอ๊บ เรียบร้อย โอ้โหพี่น้อง ได้ครับเมื่อวานเขาจะกินปลานิลโชว์นะครับไปดูคลิปก่อนหน้านี้แต่ปลานิลตัวใหญ่ๆนะครับ คนนี้แหละเขาจะกัดปลานิลเขาบอกได้ออกทีวีแล้ว โชว์กล้องโชว์กล้องด้วยโชว์กล้องด้วยเออเจอกันอีกแล้ว เอาเมื่อวาน เมื่อวานจะกัดปลานิ่นเดี๋ยวนี้ไม่กัดปลาสวายเหรอ <laughs> เออเอาพี่น้องมีปลาปลาน้อยปลาน้อย ขาวปลาโอ้เอาแล้วครับปลาอะไรปลาอะไร ปลานิ่นปลานิ่น เอาละครับพี่น้องเอาแล้วครับไข่น้อไข่น้อดูด้านหลังด้านหลัง ตรงฝั่งครับตรงฝั่งพี่น้อง เอา เดี๋ยวครับบังบังพี่น้องบังบังขยับก่อน งูครับโอ้ตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวใหญ่อยู่พี่น้องฟังนี่นี่นี่ นี่นี่ครับตรงนี้ก็ใหญ่ครับ ใส่นี้เยอะอยู่พี่น้อง ได้หลายตัวเลยครับผม เอากี่ได้ปลาใหญ่พี่น้องเอา เอาอันนี้ครับ อันนี้รางวัลไม้ใหญ่ด้วยเอา เอา โอ้ครับ เออรางวัลปลาใหญ่นี่แหละเออ เดี๋ยวเอากลับบ้านเด้อไปเผาฟืน ก็ไปเผาถ่าน ฮะฮะอะไร อะไรโตตรงไหนนี่ เขาเชียร์ใครเรามองไม่เห็นเลย โอ้น่าจะเป็นคนไหนอะ ผมมองไม่เห็นพี่น้องกองเชียร์มองเห็น หรือว่าเขาเชียร์อะไรหรือเปล่า โอ้จังเบน <laughs> พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะเอากลับร้อยเอ็ดแล้วเอาสารคามแล้ว <laughs> เอ้ยโดนไหม แต่โดนตัวใหญ่อยู่ใช่ไหม
ตัวใหญ่โดนสองตัวออกสองตัวเลย
โอ้โหโดนสองออกสองพี่น้องสองศูนย์ สองศูนย์ครับงวดนี้โดนสองออกสองออกศูนย์ <laughs> เอาไปชักเอาไปชักเอา เอ้ย เสียดายพี่น้องเสียดายแทนช่างเบส โดนสองออกสอง แสดงว่าออกสองออกศูนย์สองศูนย์ครับ แล้วขึ้นมาอีกแล้วโอ้ โอ้ยลุงตุ้งตั้งอยู่ อ่าเรียบร้อยดีครับผมโอ้โอ้โอ้ อ้าว โอเคครับผ่านไปด้วยดี เอาช่างเบสแก้มือใหม่แก้มือใหม่ แก้มือใหม่แก้มือใหม่ จุกปลาใหญ่จะมาฝั่งนี้นะครับ มีไผ่มีไผ่ขึ้นเต็มแหอยู่มีปลาไหมมีปลาไหม มีปลาไหมครับอะไรปลาหรือไม้ครับไม่รู้แล้วครับ ไผ่เต็มแหอยู่ครับบึ๊บโอ้โหเอาละครับผม ผมสังเกตจากที่แกถอดสายสะไดออกจากมือครับก็เลยคิดว่าน่าจะใช่ แต่สาวมามีไผ่ขึ้นปุ๊บๆแล้วก็ แกปลดสายสะไดออกจากข้อมือนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะใช่แล้วครับผม นี่เป็นเทคนิคของการสังเกตนะครับโอ้โหโอ้โห ปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้อโอ้ยปลาเนื้อแข็งเออ ช่างเบสเข้าไปแล้ว ช่างเบสเขาเอาไปแล้ว มันออกจากแหช่างเบสนี่แหละเออ น้องคือเป็นจังซี่ ดูครับเอาแล้วครับ ไม้ทั้งต้นไปแล้ว โอ้อันนี้ไผ่อะไร โอ้โหโดนแท้โดนแท้โดนแท้เอาโดนแท้เออไปแล้วพี่น้องโดนแท้